สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับมัมแชร์ดี76ชุมชนต้นแบบแห่งความดีกับแบงค์ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวครับชุมชนที่เป็นต้นแบบแห่งความดีให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ โดยชุมชนที่พามาในวันนี้ครับก็คือชุมชนหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬครับที่นี่ครับได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชุมชนครับเลยทำให้ชาวบ้านที่นี่ครับได้รู้จักของการคัดแยกขยะครับทำให้ภูมิทัศน์ในชุมชนครับดูสะอาดสวยงามขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ
จังหวัดบึงกาฬนับเป็นจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทย โดยเฉพาะในชุมชนดอนย่านางแห่งนี้ เป็นชุมชนที่น่าอยู่ ร่มรื่น ผู้คนน่ารัก และที่สำคัญสะอาดด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ผมเลยจะพาคุณผู้ชมมาพบกับพี่คนนี้นั่นเองล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผอ.นิวครับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมประจำเทศบาลตำบลดอนยะนางครับผอ.นิวครับผมได้ทราบว่าที่นี่ได้เป็นชุมชนต้นแบบแห่งความดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ที่นี่เป็นต้นแบบแห่งความดีในเรื่องอะไรครับ
อ๋อของเทศบาลตำบลดอนยะนางนะครับจะเป็นชุมชนต้นแบบในด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ โดยของเราจะมีทั้งหมด 7 ชุมชนนะครับ
ครับ
ก็คือเราจะเน้นไปที่กิจกรรมธนาคารขยะ แล้วก็ชุมชนจะช่วยกันคัดแยกขยะที่ต้นทางนะครับ
อ๋อครับผมแล้วอย่างนี้ชุมชนนี้ได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยครับมาปรับใช้ยังไงบ้างครับ
ในส่วนตรงนี้นะครับเทศบาลจะนำ หลักตรงนี้ก็คือการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เพื่อจะนำองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน แล้วก็ให้ชุมชนระเบิดจากข้างใน แล้วก็เอากิจกรรมมาร่วมกันทำ
แสดงว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยมีวิถีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับผม
ครับผมอย่างนี้รู้สึกอยากจะเจอแล้วครับว่าชาวบ้านมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงเดี๋ยวรบกวนผอ.นิวเนี่ยพาผมกับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปชมได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับผมตามทางไปเลยครับ
ครับผม
อ๋อ ก็ว่าทำไมที่นี่ถึงสะอาดขนาดนี้ ก็เพราะว่าเป็นต้นแบบแห่งความดีในเรื่องของการจัดการขยะนั่นเอง พี่ผอ.เลยจะพาพวกเราไปดูบรรยากาศของชุมชนกันล่ะครับ
นี่ถังขยะอะไรครับมี3สีโหเป็นสัญญาณไฟแดงเลยสีแดงสีเหลืองสีเขียว
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดสาธิตให้ชาวบ้านดูนะครับ คือจัด
อ๋อ
โดยเทศบาลนะครับ
ครับ
ก็คือขยะ4ประเภทจะให้ความรู้กับชาวบ้านว่าขยะ รีไซเคิลขยะทั่วไปขยะอินทรีย์แล้วก็ขยะอันตราย
รีไซเคิล ทั่วไป อันตราย
4ประเภทนะครับ ก็คือ
ครับ
ประเภทแรกที่เราจัดให้ก็คือขยะอันตราย พวกนี้ประเภทถ่านไฟฉายหลอดไฟกระป๋องสเปรย์ก็คือเอามาฝากไว้ตรงนี้เป็นจุดชั่วคราวนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราจะเอาไปเก็บที่เทศบาลอีกจุดหนึ่งเพื่อรวบรวมไปส่งให้อบจ.
อ๋อ เป็นคนกำจัด
นะครับ ครับผม
ครับ
ในส่วนของรีไซเคิลกับทั่วไป ตรงนี้ก็คือ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ชาวบ้านรู้ว่าขยะรีไซเคิลกับขยะทั่วไปให้เอาเข้าสู่กระบวนการธนาคารขยะ เพื่อไปแปรรูปเป็นมูลค่า ก็คือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีอีกขยะประเภทหนึ่งก็คือขยะอินทรีย์นะครับที่สามารถจัดการหลังบ้านได้
ครับ
โดยแต่ละครัวเรือนเขาจะจัดการกันเองได้ นะครับ
อย่างนี้เหรอครับ
มีจุดเอาไว้สาธิตหลังบ้านอยู่นะครับ
แล้วอยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยวจะพาไป
แถวนี้
ครับผม
<laughs> ไปครับคุณผู้ชมครับ
โอเค
และในจุดที่พี่ผอ.พาพวกเรามานี้ นั่นก็คือธนาคารขยะครับ เป็นจุดที่ชาวบ้านได้นำขยะมาแลกเงินนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม โดยทั้งหมดนี้เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินครับ แต่ที่แปลกเลยก็คือข้าวนั่นเองครับคุณผู้ชม ได้ยินไม่ผิดหรอกครับ ที่นี่ขายข้าวด้วย อ๋อ ข้าวแห้งพวกนี้ชาวบ้านจะเอาไปใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์นั่นเองล่ะครับ เก็ตและเก็ตแล้ว และในจุดต่อไปที่พี่ผอ.จะพาพวกเราไปนั่นก็คือ
ครับน้องแบงค์
ครับ
เรามาถึงจุดที่จะแสดง การจัดการขยะอินทรีย์นะครับ
ครับ
อยู่ข้างในจะมี วงล้อปุ๋ยหมัก แล้วก็การทำการเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็การเลี้ยงกบในคอนโดนะครับคือทุกอย่างทำมาจากกิจกรรมทางขยะเอาวัสดุเหลือใช้มาทำนะครับ
อ๋อเลี้ยงกบในคอนโดเนี่ยนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในเลยได้ไหมครับ
โอเคเชิญเลยครับ
ไปเลยครับ
บ้านหลังนี้ได้มีการแยกขยะอินทรีย์ครับ โดยเอาพวกเศษผักเศษผลไม้มาเลี้ยงกบคอนโดตัวเป้งๆแบบนี้ หรือจะเลี้ยงไส้เดือนตัวน้อย รวมไปถึงเศษอาหารกับข้าวที่กินเหลือในครัวเรือนครับ เอามาทำปุ๋ยหมัก เป็นอาหารให้กับพืชผักผลไม้ในครัวเรือนให้งอกงามแบบนี้ สุดยอดจริงๆเลยครับ
ดีใจมากที่ ในหมู่บ้านเราจังหวัดเราตำบลของเราเป็นหมู่บ้านที่เป็นต้นแบบ
รู้สึกดีนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจมาก
ภูมิใจนะครับที่หมู่บ้านเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการกระทำความดี
ภูมิใจนะครับที่ เราได้ ดึงในสิ่งที่ดีๆ
ภูมิใจนะครับที่คนต่างบ้านต่างเมืองได้มาดูงานแล้วก็เป็นต้นแบบที่ เกี่ยวกับความดีเรื่องขยะนะครับ
สุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่ผอ.เนี่ยฝากเรื่องราวดีๆถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมปัญหาขยะนะครับจะอยู่คู่กันกับสัตว์โลกตลอดไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักการวิธีการจัดการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะครับช่วยกันลดขยะลดโลกร้อนครับ
นั่นแหละครับ คือการลดโลกร้อนก็เริ่มมาจากการคัดแยกขยะก่อนนะครับ ให้ได้4ประเภทนะครับ อันตรายทั่วไปรีไซเคิลรวมไปถึงขยะอินทรีย์ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็คือเรื่องราวดีๆจากพี่ผอ.นะครับ ตอนนี้ก็คงถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวฟ้ายังเปิดอยู่แบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ผอ.มากนะครับ
ครับผม
ครับผมไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวบึงกาฬกันครับ
โดยสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันในวันนี้ก็คือวัดภูทอกครับ โดยภายในวัดภูทอกเป็นวัดป่าอันร่มรื่น เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นสระน้ำที่มีจุดนั่งพักชมวิว เบื้องหน้าสระน้ำมองขึ้นไปด้านบนจะเป็นยอดภูทอกที่ตั้งตระหง่านทอดตัวสะท้อนเงาน้ำดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์ครับ ขณะที่ด้านข้างของสระน้ำนั้น เป็นเจดีย์พิพิธภัณฑ์อัฐบริขาร พระอาจารย์จวน กุลเชษโถ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม สีน้ำตาลแดง ยอดสีทอง ส่วนฐานบริเวณด้านนอก มีงานประติมากรรมภาพนูนต่ำจะแสดงเรื่องราวอัตชีวิตช่วงเด็ดๆของพระอาจารย์จวน ส่วนด้านในมีรูปเคารพพระอาจารย์จวนขนาดเท่าองค์จริง และมีการจัดแสดงอัฐบริขารสมัยบำเพ็ญสมณธรรม เรื่องราวบางส่วนของท่าน รวมไปถึงยังมีการบรรจุพระอธิธาตุไว้ให้สักการะบูชาด้วยล่ะครับ
เป็นไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของจังหวัดบึงกาฬในวันนี้ครับที่ผมได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะฮะได้มีทั้งเรื่องราวของการคัดแยกขยะนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ สถานที่ท่องเที่ยวก็เนี่ยครับสวยงามมาก รวมไปถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชนครับก็ค่อนข้างจะดีครับสมแล้วครับที่นี่ถึงเป็นอีกหนึ่งชุมชนครับที่สำนักงานสำนักปลัดนายกรัฐมนตรี และสำนักงานขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับที่ได้เลือกที่นี่ครับให้เป็นชุมชนต้นแบบแห่งความดีดี76ครับวันนี้ก็หมดเวลาของมัมแชร์ลงไปแล้วนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยมัมแชร์จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนห้ามพลาดนะครับ ผมและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ